เคมาชนกัน
เด็กที่ ให้สนกัน
หนึ่งสองสาม เอาไว้ไม่แตก
เด็ก
หนึ่งสองสาม
เด็ก
แตกเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสิ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Jang แพลนไว้ก่อน ว้าว นี่โชว์นี้ รู้จักไหมอันนี้คืออะไร
เด็กไม่เคย
ไม่รู้
มาดู
วันนี้เรามาทุ่งนานะคะ จะพามาเล่น ดิน เคยเล่นไหมตอนเด็กๆ
เล่นคนแก่ๆไหม
ตอนเด็กๆเคยเล่นไหม
เด็กๆไปเล่นไหม
จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร เดี๋ยวจะพามาลองเล่นนะคะ ไปกันเลย
ไปเลย สวัสดีครับวันนี้จะมา ตะกี้ครับ
วันนี้จะมาเล่นกระดินกับ นี่วิธีทำอันนี้นะคะ มีจานหนึ่งใบ แล้วเราก็เอาน้ำใส่
แม่ค้าที่จะเป็นนะ
ครับไปเติมน้ำใส่ โอเคพอแล้ว
เพื่อ
โอเค แล้วก็ดินใส่ นี่ แล้วเราก็ดินใส่นะคะ เอาดินใส่
ที่จะไปลูก นะคะที่ ผมมันจะว่าแดบ ก็ที่แดบไปลูก
แล้วก็ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็เอาขึ้นมาแบบนี้ เอาขึ้นมาแบบนี้ ให้กล้องดูด้วย ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปั้นแบบนี้
เดี๋ยวก็ ป้อนแบบนี้
ปั้น
อี
<laughs> ไหนโชว์กล้องสิ <laughs> แล้วก็เอาดินใส่อย่างนี้นะคะ เอาดินใส่อย่างนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆ
แล้วก็ใส่ดินแบบนี้ครับ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็จำเป็นด้วยนะครับ
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
อี ติดเต้นเลย
FC ขึ้นมานั่งบนนี้ ขึ้นมานั่งบนนี้มันร้อน
ติดเต้นเลย
นั่งลง นั่งลงตรงนี้
ติดเต้นเลย
เอาตรงนี้สิ นั่งลงตรงนี้ นั่น ดินเต็มเลย เราได้แบบนี้แล้ว
เราได้แบบนี้แล้ว
อันนี้ให้ FC นะครับ FC ถือ อันนี้ทิ้ง โชว์ นี่
นี่
แล้วเราจะเอามาชนกัน
มันต้องมาตัว
เราจะต้องทำสนามด้วยนะคะ
มันต้องมาจะ
นี่เราจะทำสนามให้มันเป็นหลุม
เต็มเลย
ทำสนามแบบนี้ แล้วเราก็จะตั้งไว้แบบนี้ FC ตั้งไว้ 1 2 3
ไม่แตก
ไม่แตก เอาลง เอา แตกแล้ว ทำไมแตก
Oh no!
ทำไมแตกล่ะ
เอาใหม่
โอเค พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เอ๊ะ ดูแบบนี้ แล้วขาที่ลงไปแยกตลับได้ไหม อีดู
อี
นี่ ได้
เอาของแม่ล่ะ โอ้ยแตกเลย
ที่ทำเป็นขนมไหม
FC ทำของแม่แตกเลย
ที่จะเป็นใคร ไอ้ขาวที่จะเป็นขนมไหน
FC ทำของแม่แตกแล้ว
แม่ขาวที่ลงไปนั่งเลย ไอ้ขาวที่ลงไปนั่งเลย ที่ลงนั่งไปสบายเลย
ได้แบบนี้แล้ว กินไม่ได้นะ
ไม่จับแขน ได้ทำไมอ่ะ
เอาก็ของแม่
ที่ลงไปเลยนะแล้วขาที่ลงไปเลย ได้แค่ที่
มาชนกันใหม่
มาชนกันใหม่
เดี๋ยวนะ แม่ตั้งไว้นี่ โอเคมาชนกัน
เดี๋ยว ที่ มาชนกัน
1 2 3เอาใหม่ไม่แตก
แตก
1 2 3
แตก
แตกเลย
Oh no!
ของแม่แตกเลย
ก็ไม่แตกเลย
แตกเลยเหรอ
ใช่
ของ FC แตกไหม
ไม่แตก
<laughs> เย่หน่อย
เย่ ก็ไม่แตก
สไลเดอร์ <laughs> ขึ้นไปไหม <laughs> ขึ้นไปใหม่ สไลด์ลงมาเลย
ได้พึ่ง
เหรอ <laughs> สไลเดอร์ทุ่งนา <laughs> อุ้ย ชนเสาเลย
เอาใหม่
เอาใหม่
จุดค่ะ
เอาใหม่ขึ้นไปใหม่ โอเค อยู่ตรงนั้นแหละ สไลด์ลงมาเลย หนึ่ง สอง สาม <laughs>
เอาใหม่
เอาใหม่ โอ้ยโอ้ยขึ้นได้ไหม กิ้งลงมาเลย
Oh no!
<laughs>
ทำไม
เด็กไม่เคยเจอขี้ดิน อ่ะ สไลด์ลงมา ชุง อยู่ชุงมากเลย
Wow.
อ่ะ สไลด์ลงมาเลย
ก้อนหิน
อู้โยนทิ้ง
กับเคนี้
กดไลค์
กดได้
กดแชร์
กดเค
กด Subscribe
จะกดใจใช้จะใจใช้
ให้ด้วยนะครับ
ไม่ได้ครับ
บ๊ายบาย
เอา บ๊ายบาย